ช่วงนี้เศรษฐกิจโลกมีความผันผวนสูงมาก อัตราดอกเบี้ยของสหรัฐยังคงอยู่ในระดับสูง เงินเฟ้อก็ยังคงเป็นปัจจัยกดดัน หลายคนคงสังเกตว่าราคาทองคำมีการเคลื่อนไหวที่น่าสนใจ เพราะทองคำถือเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยที่นักลงทุนมักเลือกถือในช่วงเศรษฐกิจไม่แน่นอน ทำไมการออมทองถึงเป็นทางเลือกที่ดี ทองคำเป็นสินทรัพย์ที่มั่นคง ไม่เสื่อมค่าเหมือนเงินสด มีแนวโน้มราคาสูงขึ้นในระยะยาว เป็นตัวช่วยกระจายความเสี่ยงในการลงทุน สามารถซื้อสะสมทีละน้อยได้ ไม่จำเป็นต้องซื้อโดยใช้เงินก้อนใหญ่ หลายคนอาจคิดว่าการออมทองต้องใช้เงินก้อนใหญ่ หรือซื้อง่ายแต่ขายยาก วันนี้เรามีวิธีที่สะดวกปลอดภัยและเริ่มต้นง่ายๆ แค่ หนึ่งร้อย บาทด้วย ME GOLD by GCAP GOLD แอปพลิเคชันออมทองที่ตอบโจทย์ทุกความต้องการ โดยบริษัท GCAP จำกัดเป็นผู้นำด้านทองคำรายใหญ่ นำเข้าส่งออกทองคำแท่งและมีประสบการณ์มากกว่า แปดสิบ ปี มีความมั่นคงและความน่าเชื่อถือสูง ลอง search ชื่อดูได้เลย เป็นตัวจริงที่มีโรงงานสกัดทองคำของตัวเอง ห้องปฏิบัติการได้มาตรฐานสากล ทองคำส่วนหนึ่งได้รับการเก็บรักษาที่ธนาคารแห่งประเทศไทย เพื่อเป็นส่วนหนึ่งของทุนสำรองระหว่างประเทศจากการเข้าร่วมโครงการผ้าป่าช่วยชาติของหลวงตามหาบัว ซึ่งก่อนหน้านี้ผมได้เคยเล่าถึงแอป Gold Invest โดย GCAP Gold ไปเมื่อปีที่แล้ว และวันนี้ทาง GCAP Gold ก็ได้พัฒนาไปอีกก้าวกับแอปใหม่ที่ชื่อว่า ME GOLD by GCAP Gold ที่ให้เราเริ่มออมทองตั้งแต่ หนึ่งร้อย บาท ไม่ต้องมีเงินก้อนก็เริ่มได้ทันที จุดเด่นของแอปนี้ราคาทองดีแบบขายส่งตามมาตรฐาน GCAP Gold ที่มีประสบการณ์กว่า แปดสิบ ปี มีโรงงานสกัดทองเป็นของตัวเองได้มาตรฐานสากล ราคา Real Time เลือกทองได้ทั้ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ และ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ดูมูลค่าสินทรัพย์ได้ง่ายๆ พร้อมดาวน์โหลด Statement จะขายทำกำไรหรือรับทองจริงก็ทำได้ง่ายๆ ช่องทางการชำระเงินหลากหลายทั้งผูกบัญชีเพื่อหักอัตโนมัติ หรือเติมเงินเข้าไปในบัญชีเงินสด ME GOLD ผ่านการผูกบัญชีเพื่อหักอัตโนมัติ สแกน คิว อาร์ Code Mobile Banking เติมเงินผ่าน True Money ก็สามารถทำได้ ฟรีค่าธรรมเนียมซื้อขายและออมทอง รับทองได้จริงที่สำนักงานใหญ่หรือส่งตรงถึงบ้าน ใน ME GOLD เราสามารถสร้างแผนออมทองได้สูงสุดถึง สิบ แผน ตอบโจทย์เป้าหมายที่หลากหลาย เช่น ออมเพื่อลูก ออมแต่งงาน หรือออมไว้เที่ยว โดยเราสามารถเลือกรูปแบบการออมได้ สอง แบบคือ ออม Easy ออมง่าย ออมสบาย ออมไปเรื่อยๆ เลือกได้ทั้งรายวัน รายสัปดาห์ หรือว่ารายเดือน ออมมีโก ออมแบบตั้งเป้าหมาย เห็นเปอร์เซ็นต์ทองที่ออมได้อัปเดตตลอดช่วยถึงเป้าหมายได้ง่ายขึ้น เมื่อถึงเป้าระบบจะหยุดออมให้อัตโนมัติไม่ต้องกังวล โดยในแอปจะมีตัวช่วยคำนวณแผนออม ไม่ต้องคำนวณเองให้ปวดหัว ช่วยวางแผนการออมให้เหมาะสมกับเป้าหมาย และยังปรับแผนได้ตลอดเวลา ปรับยอดออม ความถี่หรือวันออมได้เอง หรือหากยังไม่อยากออมก็สามารถพักแผนชั่วคราวได้ เดี๋ยวเรามาลองออม Easy กันครับ หนึ่ง ดาวน์โหลดแอป ME GOLD by GCAP GOLD เปิดแอป ME GOLD ทำการสมัครง่ายๆ ใช้แค่อีเมลและบัตรประชาชน สมัครเสร็จแล้วเข้าสู่ระบบ สอง ไปที่เมนูออมทอง และเลือกสร้างแผนออม สาม เลือกออม Easy จากนั้นเลือกประเภททองที่ต้องการ สี่ ครับ ตั้งค่าความถี่การออมเช่น รายวัน รายสัปดาห์ หรือรายเดือน สามารถเลือกออมทองเป็นหน่วยที่เราต้องการได้ ไม่ว่าจะออมเป็นปริมาณน้ำหนักทองคำ เช่น บาททอง สลึง กรัม หรือออมเป็นมูลค่าเงินหน่วยเงินบาท โดยเลือกได้ทั้งทอง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ และ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ห้า กดยืนยันและเลือกช่องทางชำระเงินตามสะดวก ถ้ายังไม่ได้ผูกบัญชีหักเงินอัตโนมัติ จะต้องไปทำการผูกบัญชีให้เสร็จก่อน หก เสร็จเรียบร้อย ระบบจะออมให้ตามแผนที่ตั้งไว้ ในส่วนของการออมแบบ ME GOLD หนึ่ง เปิดแอป ME GOLD by GCAP GOLD สอง ไปที่เมนูออมทองและเลือกสร้างแผนออม สาม เลือกออม ME GOLD เลือกตั้งเป้าหมายการออมทอง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นหน่วยบาททองหรือสลึง สี่ เลือกระยะเวลาการออม สามารถเลือกระยะเวลาการออมเป็นรายวัน รายสัปดาห์ รายเดือน โดยจะเป็นการออมที่ระบบนำปริมาณทองมาหารจำนวนรอบออมให้ ไม่ว่าราคาจะเปลี่ยนไปเท่าไหร่ ราคาก็จะเฉลี่ยตามราคาแต่ละรอบ และสามารถออมไปถึงเป้าหมายได้อย่างแน่นอน ห้า กดยืนยันและเลือกช่องทางชำระเงินตามสะดวก ถ้ายังไม่ได้ผูกบัญชีหักเงินอัตโนมัติ จะต้องไปทำการผูกบัญชีให้เสร็จก่อน หก เสร็จเรียบร้อย ระบบจะออมให้ตามแผนที่ตั้งไว้ ข้อดีของการออม Easy และออม ME GOLD ออม Easy ออมทองสบายเข้ากับทุกไลฟ์สไตล์ของคุณ สร้างวินัยการออมทองได้ทุกวัน แค่ขยันออมอย่างสม่ำเสมอ ออม ME GOLD กำหนดเป้าหมายการออมทองอย่างชัดเจน ช่วยคุณสามารถทำตามแผนการสะสมความมั่งคั่งได้แบบมีประสิทธิภาพ การออมทองกับ ME GOLD by GCAP GOLD เริ่มง่ายไม่ต้องใช้เงินก้อนใหญ่ ออมได้ตามงบที่สะดวก แม้เริ่มต้นเพียงหลักร้อย ลดความเสี่ยงจากราคาทองผันผวนใช้วิธี ดี ซี เอ Dollar Cost Averaging เฉลี่ยต้นทุนการซื้อทองให้อยู่ในระดับที่เหมาะสม สร้างวินัยทางการเงิน ตั้งค่าออมอัตโนมัติ ช่วยให้สะสมทองได้ต่อเนื่อง โดยไม่ต้องกังวลว่าจะลืมออม ป้องกันเงินเฟ้อ สร้างทรัพย์สินระยะยาว ทองคำช่วยรักษามูลค่าเงินในระยะยาวดีกว่าการเก็บออมเป็นเงินสด ยืดหยุ่น ปรับเปลี่ยนได้ตลอด เปลี่ยนจำนวนเงิน วันออม หรือหยุดออมชั่วคราวได้ตามต้องการ และสำหรับใครที่อยากจับจังหวะซื้อขายเอง สามารถซื้อขายทองได้ในแอปเหมือนกัน เริ่มต้นที่ หนึ่งร้อย บาท หรือจะซื้อเป็นปริมาณทองน้ำหนักเป็นกรัม สลึง หรือบาทก็แล้วแต่สะดวกเลย ถ้าอยากเลือกราคาเองตามที่ต้องการก็ตั้งราคาซื้อขายไว้ได้ หรือตั้ง price alert ไว้ให้แอปแจ้งเตือนเมื่อราคาที่สนใจมาถึงแล้วค่อยตัดสินใจซื้อขายอีกทีก็ได้เช่นกัน และสำหรับคนที่กำลังอยากเริ่มต้นออมทองตอนนี้ ME GOLD มีโปรโมชั่นพิเศษ ต่อที่หนึ่ง สมัคร ME GOLD แล้วซื้อหรือออมครั้งแรกรับทันที หนึ่งร้อย บาท ตั้งแต่ หนึ่ง ตุลาคมถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำกัด สามพัน สิทธิ์ ต่อที่สอง ออมมีเซฟมีโบนัส ออมทองต่อเนื่องกับ ME GOLD ทุกเดือน ได้รับโบนัสเลยไม่ต้องลุ้น โดยสามารถเลือกเข้าร่วมออมทอง โปรโมชั่นมีเซฟมีโบนัสได้สองรูปแบบคือ หนึ่ง ออมทอง ห้าพัน บาทต่อเดือน ระยะเวลา สิบสอง เดือนติดต่อกัน รับเงินออมสมทบจำนวน หนึ่งพันห้าร้อย บาท สอง ออมทอง สองพัน บาทต่อเดือน ระยะเวลา สิบสอง เดือนติดต่อกัน รับเงินออมสมทบจำนวน ห้าร้อย บาท โปรโมชั่นนี้จำกัดสิทธิ์เพียง ห้าร้อย ท่านแรกเท่านั้น โดยจำกัด หนึ่ง สิทธิ์ต่อ หนึ่ง บัญชี และจะจัดสรรสิทธิ์ให้แก่ลูกค้าตามหลักเกณฑ์ผู้ชำระเงินครั้งแรกก่อนได้รับสิทธิ์ก่อน จนกว่าจำนวนสิทธิ์จะเต็มตามที่กำหนด ระยะเวลาการสมัครเข้าร่วมโปรโมชั่นตั้งแต่วันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เท่านั้น สอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ศูนย์ สอง หก หนึ่ง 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 ห้า ศูนย์ ศูนย์ โหลดแอป ME GOLD by GCAP GOLD แล้วเริ่มออมทองได้เลยวันนี้ สุดท้ายสิ่งสำคัญในการลงทุนคือต้องเลือกผู้ให้บริการที่น่าเชื่อถือ GCAP GOLD มีมาตรฐานและระบบความปลอดภัยสูง มั่นใจได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าการออมทองของคุณจะปลอดภัยและได้ราคาดีครับ ติดต่อ GCAP GOLD ได้ที่ ไลน์ Official at sign GCAP GOLD โทร ศูนย์ สอง หก หนึ่ง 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 ห้า ศูนย์ ศูนย์ Facebook ME GOLD by GCAP GOLD เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท จี แคป ดอท ซี โอ ดอท ที เอช